จะอยู่กับ Everest ตัวท็อปล้าน8ที่มากับชุดแต่ง Wide คันแรกในประเทศเลยค่ะ พอชุดแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาแต่งคันนี้เลย เราจะชินตากันอยู่แล้วนะกับชุดแต่ง Wide ที่เขาอยู่ในรุ่น Ranger ก็แต่งกันไปเยอะมากๆ มากกว่า 50-60% เลยนะคะ ที่แต่งกันออกไป มิติของตัวรถนะ ตัวนี้เรายังไม่ได้ยกสูงเพิ่มเติมเลยค่ะ เปลี่ยนแม็กกับล้อนะคะ ที่เป็นตัว Fuel เดี๋ยวจอยพามาดูสเปคนะว่าคันนี้เราใส่ตัวไหนนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถมีมาครบเลยค่ะ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรก ระบบช่วยจอด เกียร์ e-shifter ต่างๆนะคะ มีให้หมดเลย แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยตัวชุดแต่ง Wide ก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังค่ะ ที่เขามีลวดลายตัดเป็นสีเทาแลมโบให้ตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ความสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะ ตัวชุด Wide เขาก็จะมีตัวสปอยเลอร์ค่ะ ด้านหลังติดตรงนี้อีก 1 ชั้นนะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ความเรียบหรูค่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องติดเหมือนพี่ตุ๊กนี่แหละคันนี้เลย Wide เนี่ยเขาใช้ทีมออกแบบถึง 3 ประเทศเลยนะ ผสมผสานกันอย่างลงตัวค่ะ คงไว้ซึ่งความสปอร์ต ความหรูหรา แล้วก็feeling เป็นที่รู้กันของนักออกแบบนะคะ ในชุดก็จะประกอบด้วยตัวครอบกระจังด้านหน้า FORD ที่เราทำเป็นสีดำล้วนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านล่างที่ดีไซน์ออกมาให้ตัวคางเนี่ยยาวขึ้นทำเป็นสีดำล้วนทั้งหมด เสริมความดุดันนะ แล้วก็มีโลโก้ของ Wide ค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วยเลย อุปกรณ์ฟังก์ชันทุกอย่างนะเซนเซอร์เนี่ยใช้งานได้ครบทั้งหมดเลยค่ะ แค่เสริมหล่อชุดแต่งแค่นั้นเนี่ยก็คงจะยังไม่พอนะคะ เราก็จัดล้อเซ็ตแม็กยางเข้าไปเลย ตัวนี้เป็นแม็ก Fuel Seat ปี 2022 ใหม่ล่าสุดเลย ขอบ 20 จับคู่กับตัวยางแอม All Terrain นะ ตัวนี้ก็วิ่งได้ทุกสภาพผิวค่ะ หรือถ้าพี่ๆ ต้องการที่จะเอาไปลุยเข้าสวนเราเลือกเป็นยาง mud terrain หรือยาง rugged terrain ก็ได้ เพราะว่าตัวดอกยางตรงนี้เขาจะใหญ่กว่าก็คือลุยได้มากกว่านั่นเองสำหรับพี่ๆ ที่ต้องการรถแบบนี้โทรหาจอยเลยค่ะ 098-816-6993 ใช่ใช่ค่ะ